ล้มไปข้างหน้าดีกว่าย่ำตอกอยู่กับที่สวัสดีครับวีระบุรุษกองขยะครับวิชัย ชยมั่นคงชัยครับสวัสดีเศรษฐีใหม่ทุกท่านครับ ครับทำไมต้องเป็นคอมมอนนะครับเพราะว่าเรื่องที่หนึ่งเลยเนี่ยเราก็ ผ่านอะไรมาเยอะเนาะทีนี้ ก็ไปมาหลายค่ายเนาะหลังจากที่เราตัดสินใจลาออกจากบ้านเก่าเนาะเพราะด้วยปัจจัยหลายเรื่องนะครับเพราะฉะนั้นอะไรก็ตามแต่เนี่ย ถ้าเรา ฟ้าหลังฝนมีอยู่เสมอนะครับก็ไปหลายค่ายนะครับก็จนล่าสุดก็คือตัดสินใจมาอยู่กับ เพื่อนกันนะครับก็ upline ที่แนะนำผมก็คือคุณอิทธิกับคุณขิมครับกดเลข8รัวๆให้ท่านนะครับนี่คือ upline ตรงเลยนะครับก็คือได้คุยกันนะครับ สิ่งสำคัญที่สุดนะครับถ้ามาศึกษาในคอมมอนนะครับหลังจากที่เรา ไปทำงานมาหลายที่เนี่ยหรือว่าศึกษางานมาหลายที่เนี่ย ก่อนอื่นเลยเลือกก่อนเลยครับ <coughs> เลือกเลยว่าคือเลือก upline ครับเลือก upline ที่จะอยู่นะครับ upline เป็นคนยังไง มีวิสัยทัศน์เป็นผู้ให้ไหม เป็นมีวิสัยทัศน์ที่ทำงานร่วมกันได้ไหมนะครับเพราะว่าเราไม่อยากจะล้มอีกต่อไปแล้วนี่คือเรื่องที่หนึ่งนะครับคือหัวใจเลยนะครับ จะทำงานอะไรก็ตามแต่ก็คือเริ่มต้นจากข้อที่นี้ก็ว่า upline เป็นยังไงบ้างนะครับสองก็คือมาดูที่บริษัทครับบริษัท ถ้าวันนี้บริษัทกำลังเปิดใหม่แล้วก็มีสินค้าเยอะเนี่ยครับสินค้าหลากหลายที่ทุกคนได้แชร์นะครับไม่ว่าจะเป็นกาแฟไม่ว่าจะเป็น ปุ๋ยอะไรก็ตามแต่เนี่ยก็คือสำคัญที่สุดคือสินค้าต้องขายตัวมันเองนะครับในเรื่องที่สองครับ แล้วเรื่องที่สามเนี่ย บริษัทของเราเนี่ยคือหนึ่งมี ผู้บริหารคนเดียวนะครับผู้บริหารคนเดียวอย่างเงี้ยตัดสินใจง่ายนะครับถ้าบริษัทไหนมีผู้บริหารหลายคนเนี่ยลำบากครับ อะไรนิดอะไรหน่อยเนี่ยมันก็จะเดินต่อไปไม่ได้นะครับเพราะว่า สำคัญที่สุดคือเรื่องที่ว่าถ้าเรามีบริษัท ผู้นำคนเดียวหรือว่ามี CEO คนเดียวเนี่ยเพราะฉะนั้นก็คือได้ไปฝึกไปคุยกับคุณโอมก็ได้เห็นภาพนะครับแล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดคือเรื่องของโครงสร้างรายได้ครับพี่น้องครับมันเป็นนวัตกรรมใหม่ ของโลกใบนี้เลยคือเราทำแบบธรรมชาติคอมมอนคือธรรมดาแต่ไม่ธรรมดานะครับ500 บาทก็ขึ้นตำแหน่งบอลได้อย่างเงี้ยเราก็สามารถทำธุรกิจได้ยาวนานนะครับโดยที่ไม่ต้องไปบีบหัวใจนะครับก็คือในเรื่องของโครงสร้างของแผนนะครับก็ตีแผนเรียบร้อยนะครับสิ่งพวกนี้สำคัญที่สุดนะครับก็มีโอกาสนะครับมีโอกาสได้ไปดูโรงงานไอเลียวพัทนะครับไปดูโรงงานไปเจอคุณช้าง พี่สามาเฮ้ยก็โรงงานปักหลักปักฐาน60กว่าไร่อย่างเงี้ยเราก็เลยโอเค3เรื่องแล้วครับเรื่องที่4ก็คือตัวเราครับ ตัวเราเนี่ย ถ้าเราจะล้มเหลวมาจากที่ไหนก็ตามแต่เนี่ยคืออย่าไปโทษ upline หรือไปโทษคนอื่นต้องโทษตัวเองว่าเราอ่ะรู้ไม่พอครับวันนี้ก็ต้องรู้ให้หมดก็เลยเข้าไปศึกษาในเรื่องของ วัฒนธรรมนะครับของ คอมมอนแล้วก็ partner ต่างๆที่จะเข้ามาร่วมนะครับเพราะฉะนั้นในธุรกิจอะไรก็ตามแต่นะครับ กรีดเลือดออกมาของผมมาก็เป็น MLM เลยครับ บริษัทที่ผ่านมาช่วงแรกเลยที่เข้ามาในช่วงนั้นนะครับคือเมื่อ 20 ปีที่แล้วก็ผมก็มีโอกาสนะครับได้ไปอยู่ บ้านสีฟ้านะครับนั่นก็อยู่ในตำแหน่ง พาราไดซ์เลยนะครับก็ได้รู้จักสินค้าพอสมควรแล้วก็แต่ยังไม่รู้จักไบนารี่นะครับตอนนั้น พอหลังจากนั้นเข้ามาก็ ไปที่โซนะครับไปที่โซอีกก็ยังไม่รู้จักไบนารี่นะครับยังไม่ชัดเจนแล้วก็ มาที่เลกาซี่อีกนะครับแล้วผลสุดท้ายก็คือไม่ทำแล้ว ธุรกิจจะไม่ทำแล้วเพราะว่าวันนี้เลยเนี่ยเราคงไม่เหมาะสมสำหรับเราใครเคยคิดแบบนี้ไหมครับหลังจากนั้นก็มีคนน่ะชักชวนให้เข้าไปบริษัทสีส้มนะครับ พอเข้าไปศึกษาแผนโครงสร้างการตลาดก็เลยเห็นภาพอ๋อถ้ามันเป็นแบบนี้สำเร็จได้นะครับก็ภายใน11เดือนในช่วงนั้นก็สามารถคว้าเงินนัก 400,000 กว่าบาทต่อเดือนได้เลยนะครับภายใน11เดือนก็คือโอเค พอมาสักระยะหนึ่งปุ๊บเนี่ยบริษัทน่ะถ้าเปิดมานานๆเนี่ยจะเกิดการอิ่มตัวนะครับพออิ่มตัวปุ๊บมีปัจจัยหลายเรื่องก็เลย มาไม่อยากจะทำต่อก็เลยมาทำชั้นเดียวดีกว่านะครับก็คือมาขายปุ๋ยเม็ดนะครับมาขายปุ๋ยเม็ดมาทำชั้นเดียวอะไรลักษณะนี้ครับพอหลังจากนั้นก็มีคุณอิทธิครับ มา โทรหาแล้วก็วิ่งรถมาหาเลยแล้วก็มานั่งคุยกันครับ ก็บอกว่าพี่ผมไม่ทำแล้วแหละแต่เราไม่ได้ปฏิเสธแต่ผมบอกว่าแล้วพี่มายังไงอย่างงู้นอย่างนี้แล้วก็ผมก็เลยบอกว่าอ่ะถ้าอย่างนี้นะพี่ไม่ต้องบอกแผนการตลาดไม่ต้องบอกอะไรเลยผมก็ยื่นบัตรให้พี่ที่เลยเพราะว่าเรารักกันด้วยสายสัมพันธ์หรือว่าเป็นผู้ให้นะครับก็เลยตัดสินใจเลยเนี่ยลงมือทำนะครับวันนี้ก็ลงทำมาได้2เดือนละ2เดือนที่ตั้งใจเรียนรู้แล้วก็ทำอย่างยิ่งยวดนะครับงานสำคัญที่สุดคือ1ต้องรู้ให้จริงครับ รู้เลยครับรู้สินค้าก่อนขั้นแรกเลยครับสินค้ามีอะไรบ้างแล้วก็จับเอานะครับสินค้าในนี้มีเยอะมากนะครับใครจะจับอะไรก็ได้แต่ให้เชี่ยวชาญไปเลยข้อที่1ในสินค้านะครับแล้วก็เชี่ยวชาญเรื่องของโครงสร้างของแผนให้ชัดเจนที่สุดนะครับ ก็ ขึ้นแพลตินัมเลยพอขึ้นแพลตินัมเสร็จปุ๊บเราก็มันก็จบที่แพลตินัมนะครับหลังจากนั้นก็สร้างทีมได้นะครับก็นี่คือเป็นส่วนหนึ่งนะครับก็คือเริ่มต้นจากคนจะประสบความสำเร็จได้นะไม่ยากครับเริ่มต้นจากเอามีแรงปรารถนาก่อนครับถ้าเรามีแรงปรารถนานะครับ ผมว่าทุกคนมีแรงปรารถนานะครับแต่สำคัญที่สุดหัวใจคือต้องมี why ครับ why คืออะไรครับ คนเราจะสำเร็จได้มีอยู่2เรื่องครับเรื่องที่1คือเจ็บปวดวิ่งเข้าหาความสำเร็จครับ เรื่องที่2คือ ประสบความสำเร็จแล้วก็มีงานทำแล้วอยากวิ่งเข้าหาความพึงพอใจก็วิ่งเข้าหาความสำเร็จนะครับถ้าใครเลือกที่จะ พึงพอใจสำเร็จแล้วก็วิ่งเข้าหาความสำเร็จเนี่ยอย่างเงี้ยจะสำเร็จช้านะครับแต่ของผมเนี่ยเจ็บปวดวิ่งเข้าหาความสำเร็จครับ วายของผมคือตอนนี้ทำยังไงถึงจะ พาทีมนะครับให้สำเร็จมากขึ้นมากขึ้นวันนั้นนะคือ why ของผมถ้าทีมที่เข้ามาอยู่ในระบบหรืออยู่ในสังกัดที่เราทำเนี่ยถ้าคิดไปในทางเดียวกันจากคนไม่มีเลยแล้วมีรถมีลามีนู่นมีนั่นมีนั่นคือ why ของผมที่ชัดเจนที่สุดครับแล้ววันนี้ก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้เข้าครั้งแรกในสภากาแฟนะครับก็ต้องขอบคุณนะครับพี่ๆทุกคนเลยที่เป็นมืออาชีพอยู่แล้วผมเป็นน้องใหม่ในคอมมอนนะครับขอฝากเนื้อฝากตัวได้นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เลยเนี่ย ถ้า why ของผมเนี่ยคือ ทำยังไงก็ตามแต่ที่ให้ทีมประสบความสำเร็จแล้วก็คอมมอนนะครับหลายๆคนที่ฟังมีแรงบันดาลใจที่ประสบความสำเร็จได้นั่นหมายความว่าผมสำเร็จในชีวิตที่เกิดมาเป็นมนุษย์ครับเพราะฉะนั้นหลักการที่หนึ่งคือครับวันนี้ผมจะเป็นผู้ให้ก่อนครับ ผมจะรู้กับ downline 1 ก้าวก่อนแล้วสามารถก้าวไปข้างหน้าไม่ถอยหลังครับก้าวไปข้างหน้า1ก้าวหมายถึงว่าเราจะเจอปัญหาก่อน downline ครับแล้วเราก็จะมาย้อนกลับมาช่วย downline ได้อย่างเงี้ยครับ เพราะฉะนั้นต้องรู้ให้มากที่สุดก็เรื่องนี้ก็มีประสบการณ์พอสมควรครับเพราะฉะนั้นผม พอมาทำคอมมอนเนี่ยครับก็รู้สึกว่าทำแล้วสบายใจนะครับไปกินกาแฟตอนเช้าไปอยู่ตรงมุมไหนก็ได้ของโลกใบนี้นะครับในประเทศไทยอย่างเงี้ยครับก็เลยตอนนี้ก็คือ พอทำเข้ามาเนี่ยศึกษาโครงสร้างดีปุ๊บเนี่ยเพราะฉะนั้นธุรกิจนะครับอะไรก็ตามแต่อย่าไปมองที่ upline นะครับมองที่ตัวเราว่าเราถึงขนาดไหนครับใจถึงไหมพึ่งได้ไหมนะครับนู่นนี่นั่นไหมอะไรอย่างเงี้ยโทษที่ตัวเองครับวันนี้โทษตัวเองเลยนะครับผมนอนตื่นตี 5ครับ นอนตื่นตี 5ก็5 ทุ่มถึงจะเข้านอนครับเพราะว่าวันนี้เลยเราก็อยู่กับงานหายใจเข้าทุกวันก็เป็นงานครับหายใจเข้าก็สินค้าหายใจเข้าก็เป็นแผนการตลาดหายใจเข้าก็เป็น downline ลักษณะนี้ครับก็ตอนนี้ตำแหน่งไม่มากครับตำแหน่งคือมันก็มีตั้งแต่แพทินัมมันก็ขึ้นไปอะไรเงี้ยครับตอนนี้ก็ตำแหน่งสูงสุดของคอมมอนก็ตั้งเป้าหมายไว้ว่าเราจะทำยังไงให้ขึ้นตำแหน่งสูงสุดได้เพราะเราเคยประสบความสำเร็จมาแล้วนะครับเพราะฉะนั้นข้อที่หนึ่งครับ ถ้าให้ผมไปว่ายน้ำแข่งกับทีมชาติเนี่ยผมไม่สามารถชนะได้เพราะผมรู้ตัวดีครับแต่ถ้าวันนี้ในเรื่องของโครงสร้างธุรกิจที่เราเคยทำมาเนี่ยทำยังไงประสบความสำเร็จยังไงแล้วเดินยังไงเนี่ยผมเชื่อว่าที่นี่ผมก็ลงสนามแข่งได้1คนครับผมต้องติด1ใน10ของคอมมอนแน่นอนครับนี่คือหัวใจที่ต้องเป็นเพชรก่อนครับนี่คือโครงสร้างของการทำงานนะครับคือหลักเลยคือต้อง format ตัวเองทุกวันนะครับ format ตัวเองทุกวันครับ format ตัวเองทุกวันนะครับเพราะฉะนั้นคนจะสำเร็จได้มีอยู่3เรื่องครับเรื่องที่1คือนะครับเรื่องที่1คือ จังหวะโอกาส timing ครับวันนี้ทุกคน เข้ามาเนี่ยมีโอกาสจังหวะ timing เพราะทุกคนผ่านเครือข่ายมาเยอะมากนะครับทำงานประจำมาก็เยอะเกิดอาการโคตรเซ็งก็เยอะจังหวะดีนะครับที่มาเจอคอมมอนถ้าจังหวะดีนะก็กด5รัวๆเลยครับนี่จังหวะดีนะข้อที่1ครับ timing นะครับ2นะครับวันนี้เลยนะครับเจอ upline ที่ดี Upline ที่ดีมีปัญหาอะไรปรึกษา upline ครับปรึกษา upline เลยนะครับ upline ที่แนะนำเรามานะครับปรึกษา upline ได้เลยนะครับนี่คือจังหวะที่2เรามีผู้สนับสนุนที่ดีนะครับแล้วข้อสำคัญเลยเรามีบริษัทที่สนับสนุนเรานะครับวันนี้ธุรกิจอะไรที่เป็นธรรมชาตินะครับโครงสร้างเป็นธรรมชาติผมว่าทุกคนขึ้นตำแหน่งสูงได้แล้วคว้ารายได้หลักแสนแน่นอนครับผมเชื่ออย่างนั้นจริงๆครับนี่คือหัวใจที่ผมตัดสินใจทำเพราะว่าหนึ่งเลยครับตัดสินใจครับแล้ววันนี้ผมจะไม่รอให้ upline โทรหาครับ เพราะจะ upline เป็นผู้แนะนำเราก็จริงแต่เขาก็มีงานเยอะถูกไหมเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่คิดจะเป็น upline คนอื่นนะครับก็ไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นจากประสบการณ์เนี่ยผมบอกว่า upline อย่ามายุ่งกับผมนะเวลาผมทำงานดีไหมถ้าเราคิดอย่างนี้เราคิดว่าเราสำเร็จไหม เพราะเราเป็นเจ้าของกิจการครับหนึ่งรหัสคือหนึ่งบริษัทหนึ่งรหัสคือหนึ่งบริษัทนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้30,000 รหัสแล้วเริ่มจะ30,000 รหัสแล้วผมดูล่าสุดนี่29,700ละโอเคไหมครับ ถ้าเกิดวันนี้ปีนี้ได้แสนรหัสอ่ะแล้วก็ถ้าเกิดซ้าย 10,000 ขวา 10,000 เป็นของเราอ่ะคิดว่าเราจะเป็นอะไรครับ ถ้าเข้าใจแล้วกดหัวใจรัวๆมาเลยครับเป็นอะไรครับ ก็จินตนาการแบบนี้นะครับในปีที่2นะครับปีหน้าเนี่ยเราตั้งเป้าหมายที่300,000 รหัส 300,000 รหัสของคอมมอนเนี่ยถ้าของเราฝั่งนี้ 50,000 ฝั่งนี้ 50,000 เราเกิดอะไรขึ้นกับเราครับ นะครับเงินก็เข้ามามากขึ้นนะครับแล้วก็ถ้าเกิดเราขึ้น1 ล้านรหัสเราจะเกิดอะไรขึ้นกับตัวเราครับถ้าฝั่งนี้แสนรหัสนะครับฝั่งนี้แสนรหัสนะครับซ้ายกับขวาอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นธุรกิจใครครับก็สู่ธุรกิจเราวันนี้ผมบอกเลยธุรกิจของเราก็คือเราสร้างบริษัทเองก็คือหัวใจตรงนี้เลยครับผมเคลียร์ตัวเองจบเรียบร้อยครับตอนนี้ตัดสินใจสำเร็จ 100% จากธุรกิจคอมมอนนะครับแล้ววันนี้เลยเนี่ยหลักการง่ายเลยคือ ความสำเร็จครับสร้างยากแต่สร้างได้ครับ แต่คนจะสำเร็จไม่เท่ากันถ้าไม่เคลียร์เรื่องหัวใจการเป็นเจ้าของ หัวใจการเป็นสองนี่สำคัญที่สุดครับ ถ้าใครไม่หัวใจเป็นเจ้าของเนี่ยมีแต่ข้ออ้างมีแต่นู่นแต่นี่นะครับบอกได้เลยครับผมบอกได้เลยว่าสำเร็จช้าครับเพราะฉะนั้นวันนี้สำคัญที่สุดเลยเทคนิคง่ายๆเลยครับทำให้มากกว่าถามครับเรียนรู้ให้เยอะครับแล้วจะประสบความสำเร็จไปด้วยกันอย่างนี้ครับผมก็ปลูกฝังนะครับวันนี้ก็เริ่มก่อวอร์ดขึ้นมาแล้วในเรื่องของธุรกิจคอมมอนนะครับก็คือเรียนรู้พูดแผนทำ OPP นะครับทำ House Meeting นะครับแล้วก็ สร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้คนอยู่ในทีมนะครับก็ตรงนี้ก็คือสลับอย่างนี้นะครับอย่างอะไรก็ตามแต่นะครับรู้ให้จริงครับวันนี้รู้ให้จริงครับเพราะทุกคนเนี่ยผมบอกได้เลยว่าข้อที่1นะครับถ้าอยากประสบความสำเร็จนะครับ ข้อที่1เลยต้องมีใจเมตตาครับ อยากมีอำนาจอยากขาดคุณธรรมอยากเป็นผู้นำอยากขาดความเมตตาครับวันนี้ครับหลอกใครไม่ได้ครับ หลอกใครได้ครับแต่หลอกตัวเองไม่ได้ครับวันนี้ผมตั้งใจเลยว่าจะทำให้ดีที่สุดในธุรกิจคอมมอนนะครับแล้ววันนี้ upline ของผมเนี่ยมาครั้งนี้เนี่ย ท่านนะครับมีแรงปรารถนานะครับว่าจะสร้างโบสถ์คริสต์ เอาไว้ในโลกใบนี้ครับ ท่านมีแรงปรารถนาสูงขนาดนี้ผมก็เลยบอกว่าโอ้โหอาเมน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 ผมมีพลังมากครับเพราะผมเป็นส่วนหนึ่งที่จะให้ท่านสร้างโบสถ์ครับปรบมือรัวๆเลข9คอยให้พี่อิทธิกับพี่ขิมครับ แล้วผมมีเพื่อนร่วมอุดมการณ์ครับอย่างน้องนินอย่าง หลายๆคนที่อยู่ในนี้ครับเข้ามานั่งฟังแล้วก็เคยเห็นรู้จักผมครับขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จมากขึ้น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 แล้วก็มากขึ้นครับแล้วก็อธิษฐานได้เลยว่าฉันนี่แหละเป็นคนที่สู้ชีวิตฉันนี่แหละจะคว้าเงินแสนให้กับครอบครัวฉันนี่แหละจะสร้างโลกใบนี้ให้สวยหรูไปด้วยกันนะครับนี่คือมีแรงปรารถนามากนะครับส่วนตัวผมเองนะครับตั้งใจเลยตอนนี้คือจะเป็นนักพูดที่สร้างแรงบันดาลใจที่ทุกคนพอฟังแล้วปุ๊บเนี่ยสามารถ เอาไปประสบความสำเร็จได้ครับ เพราะฉะนั้นจากที่ผมเก็บขยะมาหลังจากทำมานะครับเก็บขยะมาเนี่ยผมเบื่อหน่ายจากเครือข่ายมาปุ๊บเนี่ยผมมาเก็บขยะขายมันก็มีความสุขนะเพราะว่ามันไม่ต้องลงทุนเยอะแต่เปื้อนหน่อยแต่ไม่มีคนรักเรานะครับเพราะว่าคนเก็บขยะพอหลังจากเรา ทำโครงสร้างอะไรขึ้นมาปุ๊บเนี่ยนะครับ ก็โอเคเลยพอนี้มันต้องรู้จักด้วยนะครับหลักการง่ายๆครับวันนี้ครับฝันเล็กฝันใหญ่ฝันเท่ากันไหมครับ ฝันเล็กฝันใหญ่ฝันเท่ากันไหม ในนี้เมื่อจะฝันเล็กฝันใหญ่ครับ งั้นเราต้องฝันใหญ่ไว้ก่อนครับวันนี้ก็คือ ในความคิดของผมเนี่ยวันนี้จากประสบการณ์ที่ทำงานมาเนี่ยอยู่บ้านสีส้มมา8 ปีเนี่ยนะครับได้นักธุรกิจเยี่ยมปี 19นะครับสมาคมขายตรงไทยนะครับวันนี้ก็คือจากประสบการณ์นี้มันก็คงพอมีเชื้อในตัวเองบ้างนะครับและพอมาเจอคอมมอนเนี่ยว้าวเลยครับเพราะว่าในคอมมอนเนี่ยแผนสายเดียวก็ได้ตังค์เห็นไหมครับ สายเดียวก็ได้ตังค์นะครับแผนจับคู่ก็คูณ 10% ก็คือล้านคูณล้านก็ได้ 100,000 บาทต่อวันนะครับอ๋อถ้าเกิด matching เราก็ได้ลูกตรงนู่นนี่นั่นแต่เราต้องทำให้จริงครับวันนี้อยากได้เท่าไหร่ทำเอาครับพี่น้องอยากได้เท่าไหร่ทำเอาครับผมตั้งเป้าหมายเดือนละล้านครับเดือนละล้านนะครับภาย 2-5 ปีเนี่ยเดือนละล้านน่ะว้าวไหม สำหรับคนจบป.6 อ่ะว้าวไหม ถ้าเราได้เดือนละล้านจะไปทำไมถามหน่อยสิครับ โอเคไหมครับแล้วทุกคนถามว่าจะ overpay ไหมในคอมมอนเนี่ยผมก็เลยไปถามคุณโอมเลยครับ overpay ได้ไงเพราะคุณโอมยังขี่รถเก่าๆมีเป้ใบเดียวเลยนะครับแล้วสินค้าเนี่ยทุกคนผลิตเข้ามาอยู่ในคอมมอนนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ค่าน้ำค่าไฟก็ไม่มีพนักงานก็ไม่ต้องจ้างอย่างเงี้ยจะ overpay ไหมครับแล้วข้อสำคัญที่สุดคืออะไรครับ ถ้า overpay บริษัทใน overpay เนี่ยนั่นหมายถึงว่าต้องสร้างภาพนะครับวัตถุรถไม่ใช่เป็นยอมรับในสังคมนี่คือสร้างภาพนะครับการยอมรับในสังคมได้คือเราประสบความสำเร็จนะครับแต่เราถ่อมตัวเราไม่ต้องมีอะไรหวือหวาแต่ว่ามีเงินในกระเป๋าเยอะๆนะครับผมตั้งเป้าหมายไว้ไม่เยอะครับวันนี้คือ5 ล้านแรกแล้วก็50 ล้านแรกก็100 ล้านแรกใน ในชีวิตที่เราอายุนะครับตอนนี้ก็คือ เข้าเลข5แล้วนะครับผมตั้งเป้าหมายไว้คือ50ล้านกับ100ล้านเท่านั้นเองนะครับซึ่งเป็นความฝันที่มีความสุขแล้วมันว้าวมากนะครับจิบกาแฟตอนเช้าไปเนี่ยรู้สึกไม่ปวดได้เลยครับ กาแฟสายตาเนี่ยว้าวเลยครับเพราะฉะนั้นผมก็กินกาแฟสองอย่างในเวลาเดียวกันเลยคือทั้งสายตาด้วยกาแฟ สีชมพูเรียกก็ไม่ค่อยถูกนะครับก็กินเข้าไปก็ว้าวแล้วก็จินตนาการไปอย่างนี้ครับเพราะฉะนั้นผมเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับว่าวันนี้นะครับอะไรก็ตามแต่นะครับ ถ้าอยากสำเร็จนะครับขอให้ทุกคนนะครับเจอปัญหาและอุปสรรคครับ ถ้ามีปัญหาเยอะเราจะได้หลักแสนนะครับแต่ถ้าไม่มีปัญหาเนี่ยแสดงว่าคุณนอนกลับบ้านครับและข้อสำคัญครับวันนี้ทุกคนรู้ดีครับว่าคอมมอนแผนเป็นยังไง สินค้าเป็นยังไงเราจะโตไม่โตครับวันนี้บอกได้เลยครับ ต้องมีแรงปรารถนาที่แรงกล้าครับต้องเป็นม้าลำปางครับเชื่อ upline ครับ upline ที่อยู่ในทีมเราครับนะครับ เชื่อตัวเองก่อนนะครับเชื่อมั่นใจตัวเองก่อนเราเชื่อสินค้าและเชื่อ upline ครับที่อยู่ในทีมนะครับแล้วก็เราก็มีกลุ่มนะครับไม่ว่าจะเป็นเขาจัดงานอะไรก็ตามแต่แบบนี้ครับก็เลยก็เข้าไปฟังเอานะครับแต่ผมเชื่อมั่นว่าผมก็เป็นคนหนึ่งที่ จะขึ้น director ได้แน่นอนครับเพราะตอนนี้อีกนิดเดียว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 โอเคไหมครับมันมีความรู้สึกว่ามาก่อนมาหลังไม่เกี่ยวครับมันอยู่ที่การวางแผนกับ upline จริงๆครับเพราะฉะนั้นฝากไว้นะครับ อะไรก็ตามแต่ในโลกใบนี้ครับ ถ้าคนอื่นทำได้เราก็ทำได้ถ้าคนอื่นทำได้เราก็ทำได้นะครับบอกได้เลยนะครับถ้าคนอื่นทำได้เราก็ทำได้คิดแค่นี้ครับนะครับรู้สินค้าให้เยอะนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้อะไรก็ตามแต่ครับเราเข้ามานะครับ ถ้าเรามีเงินเยอะๆเราก็เป็นฮีโร่ของคนอื่นเป็นฮีโร่ของครอบครัวนะครับเพราะฉะนั้นอะไรก็ตามแต่ถ้าเราเข้ามากับคันเดียวครับ สู้ครับพี่น้องครับเราสู้ครับเราจะสำเร็จไปในคอมมอนนะครับของผมนะครับ Common we love Common we love Common we love อย่างนี้ครับวันนี้เลยนะครับผมก็ได้คุยกับน้องนินนะครับน้องนินเนี่ยมีพลังครับส่งพลังให้กันนะครับ เขาเรียกว่าสายบู๊ครับสายบ้าสายบู๊นะครับสายพูดใส่กันไปเลยนี่ก็คือแล้วก็อีกหลายๆคนครับเพราะฉะนั้นวันนี้เลยนะครับ เราต้องเป็นเหล็กก่อนนะครับเราต้องเป็นเหล็กที่แข็งกล้าก่อนนะครับแล้วก็เห็นปลายทางนะครับถ้าวันนี้ทำงานประจำนะครับ ทำงานเรียนมา20ปีทำงาน40ปีแล้วปลดเกษียณ แต่เราทำคอมมอนคันนี้ 2-5 ปีกับเดือนละล้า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 นอย่างเงี้ยคิดว่าจะทำแบบที่1หรือแบบที่2ครับ ถูกไหมถ้าเกิดใครทำแบบที่2กดรัว7777ได้เลยครับ ครับสุดท้ายครับวันนี้กำลังจะบอกว่าอะไรก็ตามแต่ในโลกใบนี้ครับถ้าเขาทำได้เราก็ทำได้ถ้าเขาทำได้เราก็ได้ตอกย้ำตัวเองครับตื่นเช้ามาครับฉันนี่แหละดีที่สุดฉันนี่แหละดีที่สุดฉันนี่ฉันสุดยอดที่สุดฉันเก่งที่สุดนะครับ1 2 3นะครับก่อนจากกันครับ1 2 3นะครับพูดดีใจนะครับอย่าไปต่อยคนข้างๆครับฉันดีที่สุดฉันต้องทำได้ฉันเก่งที่สุดฉันนี่แหละต้องช่วยเหลือผู้คนให้มากที่สุดนะครับและพด การที่ พบกันที่ความสำเร็จครับเดี๋ยวค่อยทำวันนี้ยังไม่ว่างหรอกเดี๋ยวค่อยทำงานต่างๆยังมากล้นเดี๋ยวค่อยทำเป็นข้ออ้างของใครบางคน จนครับ ต้องขอบคุณพี่ขิมกับพี่ทีครับแล้วก็คนที่นั่งฟังอยู่นะครับที่ให้เปิดโอกาสให้ผมพูดครับ พออับจนครับคำเดียวเดี๋ยวก็ทำสวัสดีครับ